สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปดจุดหกหก จุด บวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดสี่หก จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทโดยประมาณโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน แล้วก็กลุ่มธนาคาร ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มขนส่ง อสังหาริมทรัพย์ แล้วก็กลุ่มการแพทย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของเดลต้า ราคาหุ้นนั้นบวกขึ้นมาแรงมากถึง สิบสี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการที่ราคาหุ้นเดลต้าในวันนี้ปรับตัวกันขึ้นมาได้แรง ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของการซื้อของกองทุนที่มีการปรับพอร์ตที่จะนำทางด้านของตัวเดลต้าเข้าในดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ในรอบครึ่งปีแรกของปีหน้านอกจากนี้ก็ยังคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกห้า ของเดลต้านั้นกำไรจากธุรกิจหลักจะเพิ่มขึ้น year on year ทางด้านของ คอม เซเว่น วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ปัจจัยบวกมาจากทางด้านของมาตรการช็อปดีมีคืน นอกจากนี้ทางด้านของผู้บริหารเองนั้นก็ยังมีการระบุว่าจะเดินหน้าต่อยอดธุรกิจในปีหน้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนทางด้านของ ที เค เอ็น ราคาหุ้นนั้นบวกขึ้นมา สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อานิสงส์จากการที่จีนนั้นมีการเปิดประเทศ ซึ่งก็จะช่วยหนุนยอดขายให้เพิ่มแล้วก็มีการเติบโตกันขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ Stark วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ตามเป้าก็คือจะสามารถทำได้ที่ สามหมื่น ล้านบาท ก็เป็นการทำสถิติสูงสุดใหม่ นอกจากนี้ทางด้านของ ทริส Rating เองก็มีการแจ้งอันดับเครดิตของ Stark เป็น Triple B บวก ทางด้านของ Sky วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สิบสามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้ประโยชน์จากทางด้านของยอดผู้ใช้บริการสนามบินที่เพิ่มเติมกันขึ้นมา แล้วก็จะมีการใช้บริการแอปพลิเคชันสวัสดี by เอ โอ ที ซึ่งก็จะช่วยหนุนทางด้านของรายได้ของ Sky ให้เติบโตขึ้นได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ Aura ราคาหุ้นวันนี้บวกขึ้นมาได้ สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการร่วมมือกับพันธมิตรธุรกิจขายฝากทอง ซึ่งกำไรสูงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็คาดว่าพอร์ตลูกหนี้จะโตเป็นเท่าตัวภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านของ Synnex ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส สี่ ปี หกห้า นี้แนวโน้มรายได้นั้นจะเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ได้อานิสงส์จากช่วงของไฮซีซั่นเข้ามาหนุน ทางด้านของมาลี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบสอง จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ทางด้านของดีลในการออกหุ้นเพิ่มทุนเพื่อที่จะแลกหุ้นกับ เอ บี โก้ นั้นสิ้นลงแล้ว โดยทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นจะมีการเพิกถอนหุ้น เอ บี โก้ ออกจากตลาดหลักทรัพย์ในวันที่ สี่ มกราคมปีหน้า ทางด้านของ เอ ไอ ที วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของ ที เค เอส นั้นมีการประกาศว่าจะซื้อหุ้น เอ ไอ ที เข้าพอร์ตเพิ่มเป็น ยี่สิบสองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เตรียมที่จะขออนุมัติทางด้านของผู้ถือหุ้นในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ปีหน้า ส่วนทางด้านของโมชิราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ประโยชน์จากการที่จีนนั้นมีการเปิดประเทศ แล้วก็มีการเตรียมพร้อมรองรับกำลังซื้อที่จะเพิ่มเข้ามาจำนวนมาก แล้วก็น่าจะเพิ่มเป้ารายได้ในปีหน้าปี หกหก ให้เติบโตขึ้นมาได้อย่างมีนัยสำคัญ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เอสโซ ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่มีข่าวว่าทางด้านของ บี ซี พี นั้นเตรียมที่จะเข้า Take Over เอสโซ แต่สุดท้ายแล้วทางด้านของผู้บริหารเองนั้นก็ออกมาระบุว่ายังไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับดีลดังกล่าว ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาหุ้น เอสโซ มีการปรับตัวลงมา ทางด้านของ อิชิ ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้มีการเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาส สี่ ปี หกห้า ที่คาดว่ากำไรนั้นจะเติบโตสูงสุดในรอบกว่า หก ปี ส่วนทางด้านของ ซัสโก้ วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ก็มีการประกาศที่จะขายหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทย่อยก็คือ Susco Dealers ให้กับทางด้านของ Sinopec คิดเป็นมูลค่ากว่า สามสิบสี่ ล้านเหรียญ ซึ่งก็จะทำให้ทางด้านของ Susco นั้นที่เคยมีบริษัทย่อยก็จะกลายเป็นบริษัทร่วมแทน ซึ่งทางด้านของ Susco เองก็ออกมาบอกว่าการขายหุ้นให้กับ Sinopec นี้เป็นการร่วมมือเพื่อที่จะเป็นพันธมิตรกับผู้ค้าผลิตภัณฑ์น้ำมันรายใหญ่ของจีน และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ